คณะสงฆ์ ลูกเณร เจ้าไวสาลีขอ ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์ มนตรา ซึ่งก็ถือว่า เป็นผู้หนึ่งที่ได้ให้การ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดไทยไวสาลีมาตั้งแต่ต้นจนถึงในเวลาบัดนี้ ถ้าหากว่า ขาดเสียซึ่ง ความอุปถัมภ์บำรุง งานพระศาสนาก็เป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างก็ เรียกว่ากองทัพเดินด้วย เสบียง ชั้นใดกองทัพทางพระศาสนาคือกองทัพธรรม ก็เช่นเดียวกัน ถ้าขาด การสนับสนุนกองกำลัง เสบียงขาดแล้วก็ทำงานก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น อานิสงส์ที่ ท่านอาจารย์พร้อมด้วยคณะได้ให้มาการประทำทุกปีนั้นถึงได้เกิด เป็นโรงเรียนขึ้นในวัด เกิด การสร้างพระอุโบสถที่กำลังทำอยู่ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ค่าคนงานค่าครูสอนอุปกรณ์การเรียน การสอนของเด็กเพราะโรงเรียนเราให้ฟรีหมด ยกเว้นสมุดกับหนังสือเราไม่ให้ฟรี ยูนิฟอร์มให้ฟรีเรียนฟรีหมด อันนี้ก็เกิดมาจาก สายทานศรัทธาท่านทั้งหลาย นำโดยท่านอาจารย์มนตราที่ได้กรุณามาทำบุญเป็นประจำไม่ได้ขาด บุญกุศลที่ท่านหลายได้ทำไปจะเป็นทานมัยก็ดี ที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานพวกเราท่านทั้งหลาย ศีลมัยด้วยการสมาทานศีลที่ท่านทั้งหลายได้กล่าว โดยพระวาจาของท่านทั้งหลายเนี่ยออกมา ตั้งแต่ปานา จนถึง สุราเมรยะนั้นก็เป็นการยืนยันว่าพวกเราท่านทั้งหลายได้ เคารพศรัทธาและยึดมั่นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งเป็นสรณะสูงสุดของเราท่านทั้งหลาย และขณะเดียวกันภาวนาใหม่ไหว้พระสวดมนต์ รวมทั้งการปฏิบัติธรรม ท่านทำสมาธิทำจิตใจให้สงบ นั้นก็จะเป็นตบะบารมีส่งเสริมเพิ่มพูนนั้นทั้งหลาย จะได้ประสบแต่สิ่งที่ท่านทั้งหลายพึงปรารถนา โดยทั่วกันทุกๆท่านขออนุโมทนาตั้งใจ รับพรเลย ถ้าพูดไปมากไปได้เดี๋ยวมันจะยาว ถ้าพูดไปแล้วมันจะยาวเอาแค่นี้ก่อน
พ่อขอทราบนิดเดียวได้ไหมครับ
ครับ
เรื่องเวนคืนที่ดินจะสร้างเจดีย์นิดเดียว
อ๋ออันนี้ตอบได้
ครับ
เรื่องเวนคืนสร้างที่ดินนี่สืบเนื่องมาจากการที่ ได้มาสร้างวัดไทยไวสาลีเมื่อปี 2540 48 เมื่อมาถึงแล้วก็ได้ ศึกษาความเป็นมาของไวสาลีรวมทั้งพระบรมสารีริกธาตุ แล้วเมื่อศึกษาได้อ่านตำรับตำราที่เขา เขียนขึ้นเมื่อปี 1958 ในข่าวที่เอาพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมา จากหลุมที่ปาวานเจดีย์นั้น ลึกลงไปประมาณ 12 ฟิต แล้วก็ทำให้ รู้ความเป็นจริงทั้งพระบรมสารีริกธาตุ ทั้งบาทของพระพุทธองค์ และเจดีย์ที่สำคัญในไวสาลีมีที่ไหนบ้าง อะไรได้รู้ข้อความเป็นจริงทั้งหมดนั้นก็ทำให้คิดว่า ถามคนบริไวสาลีนี้บอกว่า พระบรมสารีริกธาตุที่เอาขึ้นจากที่นี่ไปเมื่อปีคริสตศักราช 1958 พวกท่านทั้งหลายเรียกร้องเอาคืนมาไหม เขาบอกไม่มีเลยบ้าๆไม่มีใครเรียกร้อง ถ้าอย่างนั้น ฉันคิดว่าสมบัติของ แฟนวชี สมบัติของไวสาลีหรือเวสาลีเนี่ย เราไม่คิดอยากจะเรียกร้องเอาคืนมาบ้างหรือ ท่านทั้งหลายก็โอ้โหเป็นบุญจริงๆบ้าๆท่านคิดอย่างนี้ พวกเรา แม้แต่คิดได้ก็ไม่มีปัญญาทำ เพราะไม่มีเงินที่จะไปเดินเรื่อง ตามขบวนการรวมทั้งค่าโรงค่าศาลพวกเราก็คงทำไม่ได้ อ้าวถ้าอย่างนั้น อย่างนี้ก็แล้วกัน เราร่วมกัน ระหว่างชาววัดกับชาวบ้าน พอคุยกันเป็นที่รู้เรื่องแล้วก็เรียกวัดต่างๆมาประชุมก่อนเพราะไม่ให้ประชุมร่วมกัน วัดต่างๆจะไม่ให้ประชุมร่วมกันกับชาวบ้าน เรียกมาประชุมก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าวัดต่างๆไม่รับเดี๋ยวเสียขบวนการหมดเลยเราไม่ให้มาประชุมร่วมกันเอาวัดต่างๆมาประชุมร่วมวัดต่างๆไม่มีใครเห็นด้วยเลย บอกเป็นเรื่องของภายในอินเดีย อย่าให้ พวกเราทำเลยมันจะเป็นการ interfere internal matter ของรัฐบาลอินเดียเขา ทางเจ้าวาดไวสาลีบอกเอาถ้าอย่างนั้น ผมขออนุญาตทำองค์เดียวได้ไหม เพราะผมอยู่อินเดียมานานแล้วถ้าเขาจะให้ผมกลับผมจะดีใจโอ้โหยินดีเลยครับพระคุณเจ้า ยินดีเลยที่จะให้ความร่วมมือในการเรียกร้องเอาสมบัติของไวสาลีขึ้นมาคือพระบรมสารีริกธาตุ ก็ปรากฏว่า เลยตั้ง committee ขึ้นมาคณะหนึ่ง เขาบอกไวสาลี Development Committee หรือว่าคณะกรรมการพัฒนาไวสาลี แล้วก็เลือกตั้งตัวแทนขึ้น4 คน ดร.รามนเรศรอย ดร.บันวาลีซิงห์ ท่านเตชประทับเจ้าฮานผู้สื่อข่าว หนังสือพิมพ์อาวุโสแล้วก็ท่านอวเทศสิงห์ เป็นตัวแทนของท่านรัฐมนตรีดร.ลกุวัน ในที่ประชุมนั้นตัดสินใจให้ทำงาน เพื่อเรียกร้องเอาคืนมาให้บุคคล4คนดังที่กล่าวนามมานั้น เป็นผู้ดำเนินคดีในศาล จากนั้นมาก็ บอกให้ที่ประชุมทราบว่า ถ้าพวกท่านอยากจะร่วมด้วยช่วยกันในการ เดินเรื่องในโรงศาลก็ทำได้ถ้าพวกท่านทั้งหลายไม่ทำไม่เป็นไร วัดไทยไวสาลีขอเป็นเจ้าภาพ ทำเรื่องนี้โดยลำพังก็ได้ขอให้พวกเราร่วมมือกันเท่านั้นเอง ในที่สุดก็ตกลงกัน เลยวางเรียกว่า มาตรการไว้ในการพัฒนาไวสาลีนั้น หลายประการด้วยกันแต่บรรดานั้นก็สิ่งสองสิ่งที่สำคัญก็คือ เรียกเอาพระบรมสารีริกธาตุคืนมาและก็เรียกเอาบาตร ของพระพุทธองค์จากอัฟกานิสถานมาที่อยู่ประเทศอื่นไม่อยู่ประเทศอินเดีย อันนี้เป้าหมายใหญ่ของเรามันมีอยู่สองจุด ในที่สุด ใช้เวลา เรียกร้องอยู่ หลายปีคือตามขั้นตอนก่อนขั้นตอนที่หนึ่งขอคืนดีๆไม่ให้ใช้มาตรการขั้นที่สอง ขั้นที่สองไม่ให้ ใช้มาตรการขั้นที่สาม ก็คือฟ้องศาล ฟ้องศาลนี้มาตรการขั้นที่สามนี้ก็เลยให้บุคคลสี่คนดังที่กล่าวนามมานั้นเป็นผู้ดำเนินคดีดำเนินเรื่องในศาล เอาทนายความมา ดำเนินการจัดการฟ้องร้องที่ปัตนาไฮโคร์ตใช้เวลา2 ปี ศาลได้อ่านคำพิพากษาว่า ส่งตัวแทนไปฟังคำพิพากษา ผู้พิพากษาท่านบอกว่าเนื่องจากพระบรมครูศาสดาเขาตั้มพุทธาเนี่ยไม่เคยมาอยู่ปัตนา เคยอยู่ไวสาลีโน่นไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ปัตนาไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเห็นว่าสมบัตินี้เป็นสมบัติของพี่น้องชาวไวสาลีควรให้คืนเขาไป
สาธุ
เพราะมีหนังสือบันทึกไว้ด้วยว่าต้องส่งคืนเมื่อสร้างที่เก็บเป็นที่ปลอดภัยแล้ว เพราะนั้น ศาลตัดสินให้เราเป็นชนะใช้เวลามา6 ปีไม่ทำ จนกว่าเมื่อวันที่ 20 เดือนมีนาปี 2017 คริสตศักราช 2017 อาตมาก็เรียกทนายความมา ปรึกษา ว่าเราจะเอาไงดีมัน 6-7 ปีแล้วมันไม่ทำอะไร ก็คือตั้งทนายความขึ้นมาเพื่อ ให้ท่านใช้ศาลเป็นที่บังคับรัฐบาลบริหารให้รีบสร้าง นี่ปรากฏว่าปี 17 นั้น ไม่ทำอะไรเลยอีก ทนายความก็ไม่ทำงาน เพราะนั้นเมื่อปี 18 เลยเปลี่ยนทนายความใหม่ เอาทนายความที่อยู่แคว้นวัชีนี่โดยตรง ไม่เอาแคว้นมคธ ก็ปรากฏว่าทนายความนี้ท่าน active มาก คือว่าเอาการเอางานมากกว่ากันในที่สุดก็ ท่านก็เลยขึ้นศาล ศาลไปถามศาล ศาลก็เลยถามรัฐบาลวิหาร ในที่สุดก็เลยขึ้นกำแพงสีชมพูล้อมรอบนั้นครั้งแรก โดยเวนคืนที่ดิน 74 เอเคอร์ 74 เอเคอร์ แล้วยังไม่ลงมือทำงานอะไรอีก ทำกำแพงอย่างเดียว จนกว่าเมื่อปี 2019 เราก็ ขอไป 2018 20 มีนา 2018 ปรากฏว่าเราให้ศาลบังคับในที่สุดท่านผู้ว่าการรัฐเลยตัดสินใจมาวางศิลาฤกษ์สร้าง มหาเจดีย์ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ตรงกับวันมาฆบูชาพอดี ปี 19 ก็เป็นว่าตั้งแต่นั้นท่านก็ประกาศออกมาว่าจะใช้งบประมาณ 3,150 ล้าน รูปี แต่เนื่องจากว่า สิ่งของมันราคาแพงขึ้นเลยเพิ่มขึ้นเป็น 2,000 ล้านเพิ่มขึ้นมาเป็น 5,150 ล้านรูปี แล้วก็จะใช้เวลาสร้าง 2 ปีกับ 6 เดือน 2 ปีกับ 6 เดือน นั่นก็หมายความว่าใช้เวลา 30 เดือนใช่ไหม จะทำให้สำเร็จ ในการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อปี 2064 เนี่ยขอไป 2564 นี่ พระบรมสารีริกธาตุคงจะสมบูรณ์ในการก่อสร้าง ถึงไม่เสร็จก็คงเหลือไม่มาก ตอนนั้นแหละเราท่านทั้งหลายจะได้มากราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุอยู่ที่เมืองเวสาลีแห่งนี้ คิดว่าเพราะนั้นท่านทั้งหลาย ขอให้ภูมิใจว่า คนไทยเราที่ได้พยายามติดตามเอาเรื่องขึ้นมาให้ได้อยู่ที่นี่ เพราะนั้นอาตมาตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ย จะไม่ยอมปล่อยเรื่องจนกว่าประสบความสำเร็จถึงจะ ยังเหลือสิ่งหนึ่งคือพระที่บาทของพุทธเจ้า ที่จะต้องตามไปอีกแต่ต้องให้รัฐบาล ที่นิวเดลีเปลี่ยนขั้วก่อน ตอนนี้ยังเป็นพรรคฮินดูอยู่ คิดว่าเราต้องพยายามสงบเสงี่ยมตัวสักหน่อย จนกว่าประมาณอีก 4 ปีเศษ ถ้าเปลี่ยนขั้วรัฐบาลจากพรรค BJP เป็นพรรคคองเกรสเมื่อไหร่ ตอนนั้นเราจะได้บาทคืนมา คงไม่มีปัญหาคุยกันกับท่าน ผู้มีอำนาจทางการเมืองแล้วท่านบอกว่าผมจะต้องนำมาให้ได้ อันนี้ก็ให้ กำลังใจท่านไปขอให้ทำเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จด้วย อันนี้สิ่งที่ตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นนี่คือที่ไปที่มา ของ สิ่งที่วัดไทยวัดศิริทำตามนอกจากนั้นไม่ได้ทำอยู่แค่นี้ ขยายพื้นที่ชาวพุทธออกไปจนถึงยัน ชายแดนเนปาล ท่านทั้งหลายคงได้บอกว่าตามพุทธประวัติเจ้าชายสิทธัตถะมาตัดพระโมลีที่แม่น้ำมโนมานาที แล้วตั้งสัจธรรมเป็นนักบวชนักพจน์ตั้งแต่นั้นบัดนี้วัดไทยไวสลีได้เข้าไปถึงจุดนั้นแล้ว เข้าไปนานแล้ว 3-4-5 ปีแล้วแหละ แต่ปีนี้เป็นปีที่น่าชื่นใจแบบปีที่แล้วมาเนี่ยเป็นปีที่น่าชื่นใจเป็นอย่างยิ่ง พี่น้องบริเวณนั้นนำโดยท่านรามดัตใบทัก เป็นอดีตผู้กำรองผู้กำกับตำรวจ นายตำรวจใจ ท่านเป็นประธานพาพี่น้องแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ที่แม่น้ำมโนมานาทีที่มีเสาอโศกสองเสาล้มอยู่ ได้นิมนต์เจ้าวาดไวสลีไปให้ศีลให้พรอีกนั่นแหละ ไปให้ศีลให้พร แล้วก็ มีประชาชนตอนที่กำลังอยู่กับท่านนั้นน่ะ ช่วงเช้าประมาณ 15,000 คน เข้าใจว่าก็ถึงเย็นเนี่ยก็คงจะมีคนเข้ามาเยอะทยอยเหมารถตุ๊กตุ๊กสามล้อกันมากันเป็นแถวเลย อันนี้ตรงบริเวณนั้น ทำไมจะมาถึงให้ความสำคัญตรงบริเวณนั้น เพราะว่า ถ้าไม่มีอโนมานาทีนี่ก็ไม่มีที่ตรัสรู้ก็ไม่มีที่ปรินิพพานไม่มี เพราะจุดนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นจึงให้ความสำคัญ แม้แต่พี่น้องชาวท้องถิ่นก็ได้ให้ความสำคัญ และตรงจุดนั้นแล้วก็ ขณะเดียวกันก็ได้ขอร้องให้ท่านนายตำรวจใหญ่ว่า ขอให้ท่านดูที่ให้หน่อย สักแปลงหนึ่ง ไม่ต้องมากประมาณ10 กะต้า10 กว่ากะต้า8 กะต้าก็ได้เท่าไรก็ได้อยากจะได้ที่ตรงนั้นเป็นพุทธวิหารเพื่อเป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวพุทธใหม่ที่นั่น ให้เขาได้มาประกอบพิธีทางศาสนาได้สะดวกสบายขึ้น จะสร้างเป็นพุทธรูปใหญ่ ขึ้นกำแพงล้อมรอบแล้วสร้างเป็นพุทธรูปใหญ่ แล้วก็จะสร้างเป็นศาลาอเนกประสงค์ เพื่อจะไปประกอบพิธีกรรมโดยเฉพาะ จะไม่มีที่พักสำหรับ พวกท่านผู้แสวงบุญทั้งหลายไม่มี จะมีห้องน้ำห้องส้วมให้ที่รับรองความสะดวกสบายอาจจะมีที่ให้สำหรับผู้ที่ไปดูแล อยู่บ้างก็คงไม่มาก อันนี้ได้ตกลงเรียบร้อยแล้วได้ทั้งหมด17 กะตา แต่ยังไม่ได้โอนกันหรอกอันนี้เจรจาต่อรองกันอยู่ กะตาหนึ่งก็ตก 150,000 รูปี ถือว่าถูกมาก ถือว่าถูกมาก ถ้าเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ นั่นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้น 7,000 บาท อันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ตกลงกันยังไม่ได้ทำพิธีโอนอะไรกันอยู่ กำลังรอขั้นตอนรายละเอียดอยู่ เพราะให้ทางท่านรองผู้กำกับไปเจรจาต่อรองกันอยู่ได้ผลยังไงก็จะ ได้ดำเนินการต่อไปตามที่ตั้งใจแต่ถึงยังไงก็ดี สิ่งที่ตั้งใจไว้ดีแล้วเนี่ยเป็นกุศลแล้วคิดว่าไม่มีปัญหา ต้องเป็นผลสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาท่านทั้งหลาย ที่ ได้ ให้เกียรติแวะมาทำบุญที่วัดไทยไวสาลีเนี่ย ถือว่าเรามาที่นี่เราได้ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเกี่ยวกับงานพระศาสนาเพราะนั้นบุญกุศลที่ท่านหลายบำเพ็ญจงเป็นตัวบารมีส่งเสริมเพิ่มพูนในท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญความสุขมันจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขออนุโมทนา ตั้งใจรับพรนะจะได้เดินทางกันต่อไป ยังไม่อยากพูดมากแต่พยายามคุมพูดไม่ <laughs> ถ้าพูดแล้วยาว <laughs> พยายามคุมมากที่สุดตอนนั้นเนี่ย <laughs> ยะถาวริวหาปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโตปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา อันโลโค วินาศตุมาเตภวัตวัน โยสุขีเท คายุโกภวะอภิวัน เลสเนจัง รัตนตยานุภาเว นะรัตนาตยเตชะสาธุ กพยาเวลาโสกาสัจจุปัฏฐวาอเน กา อันตรายาภิเวนาสั ตุเสสโตชยสิทธิ ราภังโส ทิปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโวเทียจยสวัน สัจจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตา โส เทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสเทียภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสทิภ วันตุเต
กราบพระกัน
การทอดพระป่าสามัคคีณวัดไทย ไผ่สาลีโดยท่านพระอาจารย์ฉลอง ที่เป็นประธานสงฆ์อยู่เบื้องหน้านี้ท่านก็ได้เล่าถึง เหตุการณ์ของการเรียกร้องคืนซึ่งพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่เมืองที่เมืองปัตตนะ ซึ่งนำไปจากไวสาลีแห่งนี้ นะกลับคืนมาสู่ดินแดนของไวสาลีสำเร็จ โดยได้ให้ศาลบังคับคดี จนกระทั่ง ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องยอมยินยอมตามคำสั่งศาล แล้วก็ทางรัฐบาล ปัตนะก็ได้มอบเงินทุน 5,000 กว่าล้าน 5,000 กว่าล้านนะรูปี เพื่อจะนำมาสร้างมหาเจดีย์องค์ใหญ่ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ บาทของพระพุทธเจ้านะฮะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับญาติโยมสาธุชนที่ติดตามรับชม ในช่วงนี้นะถือว่าเป็นความรู้ที่ได้โดยตรงจาก นะผู้ดำเนินการโดยเฉพาะก็คือ หลวงพ่อฉลองหรือว่าพระอาจารย์ฉลอง ที่ท่านเป็นเจ้าวาดที่ไพศาลีแห่งนี้ นะอาตมาภาพก็ต้องขอ อนุโมทนากับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เพื่อนำความรู้นี้ไป ให้พี่น้องชาวพุทธของเราทั่วๆไปได้ รับทราบข้อมูลและอนุโมทนาบุญร่วมกันนะโยมนะขออนุโมทนาวันนี้ขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขออนุโมทนาสาธุนะ เดี๋ยวเมืองที่เราจะไปต่อก็คือเมืองนาลันทานะฮะวันนี้เราจะไปที่นาลันทากัน นะฮะเดี๋ยวจะไลฟ์สดจากเมืองนาลันทามาให้ชมกันในช่วงเย็นๆของวันนี้ถ้าเกิดไม่มืดนะฮะถ้ามืดแล้วก็อาจจะมองไม่เห็นแต่ถ้าไม่มืดก็จะได้นำมาให้ถ่ายทอดให้ต่อไปสาธุ